ครับ เช้ามื้อนี้อากาศดีครับพี่น้อง อากาศนี่ก็เป็นสีครึมๆฝนตกลงยิบๆยับๆจังหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ประมาณ8 โมงกว่าๆครับ ปลาโงหกกับแปนไปหน่อยนึงพี่น้อง มันกับว่าท่านอ่านปันใดครับ เบิ่งต้นไผ่พี่น้องเอ้ย3 ปี เข้า3 ปีปีที่4ครับ เกิดทุกตารางนิ้วพี่น้อง ต้นไผ่จากก่อสองก่อครับ ให้แมคโครเพิ่นมาจกออก จังใดมันคือแพรครับแต่พี่น้อง แพรคักแพรเนี่ย เทิงหญ้าก็ในหนองน้ำก็หลายครับผม อันนี้เขาอย่าเอิ่นหญ้าป่องครับ หญ้าป่องผักตบชวาพี่น้อง พี่น้องเลี้ยวลงไปพี่น้องสิบ่เห็นดอกไอ้น้ำพี่น้องเห็นแต่หญ้าพี่น้อง พูดนะ ปีกายว่าได้ขุดขึ้นมาครับ มันก็เลยหกบ่ได้แก่ หญ้าแก่ผักปอดขึ้นครับ ก็ปล่อยไว้ มันสิเหลือซ้ำนี่พี่น้อง เลี้ยวไว้เห็นน้ำครับแต่ว่าปลาหลายครับในนี่เทิงเอียนเทิงปลาครับ จ้างเพิ่นมาแล้วครับนี่ จ้างเพิ่นมาตัดต้นไผ่ครับแต่ว่าเงามันก็ยังอยู่นี่พี่น้อง สิหาวิธีขายครับ สิใส่สารใน คาต้นไผ่นี่ก็ย่านในต้นบักพร้าวตายครับพี่น้องเอ้ยนี่ ตั้งแต่เฮ็ดสวนมาเนี่ยครับ3 ปีได้ต้นบักพร้าวต้นเดียวสองต้นพี่น้องพูดต้นหนึ่ง การเฮ็ดเกษตรครับซื้อมา20 กว่าต้นพี่น้องเหลืออยู่2ต้นครับ ต้นบักพร้าวครับ คือ ปลูกกาวหญ้ามันท่วมครับท่วมแล้วมันก็ตายครับย้อนแห้งตาย มันมีเวลามาเบิ่งมันพี่น้องต้องเทียกับไปเป็นเดือนครับ โง่มาเทียหนึ่ง ทั้งเทียก็เบิดน้ำบ่มีพี่น้อง ที่พืชที่ทนแรงทนฝนเนี่ยครับก็คือต้นกล้วยพี่น้อง ต้นกล้วยต้นกล้วยนะครับเด้อ ปลูกลงไปปุ๊บเดี๋ยวกินหมากกินผลโหลดครับ ต้นมะกล้วย ไอ้กล้วยที่ ได้ผลดีที่สุดนะครับคือต้นกล้วยนะครับการปลูกเหตุการณ์เกษตรพี่น้อง พืชใดก็สู้มันไว้เลยครับ ปลูกเที่ยเดียวแล้วเลยพี่น้อง แท่งนอขึ้นมาน้ำเลื่อย ผักก็ว่าเยอะครับผักบุ้งครับบ่ได้ปลูกนะครับนี่มันเกิดเอาเองพี่น้องนี่แม่นเบิดนี่ เบิ่งผักบุ้งพี่น้องนี่ บ่ได้หว่านนะครับนี่ เป็นหนานผักบุ้งเลยครับ ผักบุ้งหลายพี่น้องเอ้ย บ่ออกกระเท้าไปขันเขาให้หน้านี่ครับ เอาออกบ่ได้นี่ กองเขาหมดแล้วครับผมเต็มให้หน้าแล้วครับผมนี่ ผู้ใดมีผักบุ้งอยู่ในให้หน้าฟ้าวดึงออกครับ ดึงหลังอย่าไปกองไว้นะครับเด้อ ว่าตายครับพี่น้อง เรื่องผักบุ้งนี่พูดอะล่ามไปเบิดหมดพูด นี่คือผักบุ้งพี่น้องอยู่ในเดิน ก็สิเห็นปิวแวงๆนี่ก็เป็นต้นผักขี้เหล็กครับนี่ นี่แกงหยอดมัน แกงหยอดเลยไปหันกับต้นมะแง้วพี่น้องนี่ ต้นมะแง้วใหญ่นะครับหวาน หวานแซ่บครับนี่ กำลังเฮ็ดพันธุ์มันอยู่ครับผมพันธุ์มะแง้วนี่ มะแง้วสุก ผมว่าได้ถ่ายรูปไว้ครับมันสุกก็ปี ว่าง 2-3 เดือนหน่อยนะครับมันเบิด ว่าสิตอนจริงพันธุ์ไว้ครับผมต้นมะแง้วแซ่บพี่น้องนี่ หมากใหญ่ มะแง้วก็ได้ มาต้นมะม่วงว่าสิเอาลงเบิดอยู่ครับนี่ มันงำนี่ต้นหนึ่ง หน่วยมันอ่อนหลอดแอแลดพี่น้องต้นมะม่วงแซ่บอยู่ดอกแต่มันหลายผลต้นมะม่วง ต้นกล้วยครับต้นกล้วยผมจะพามาเบิ่งต้นกล้วย การปลูกต้นกล้วย ได้ประสบความสำเร็จกินหมากกินผลง่ายกว่าหมู่เด้อพี่น้องเด้อต้นกล้วยแนะนำเลยครับ ท่านที่เฮ็ดเกษตรกรอีหยังนี่ ปลูกต้นกล้วยไว้ก่อนพี่น้อง ได้กินแน่นอนกินหมากกินผลนี่ อันนี้ต้นพืชไม้ต้นเจ็ดลินพี่น้อง ใบเจ็ดลินนะครับเด้อ เจ็ดลินเที่ยวย่ำเอาเข่าขึ้นเล่าครับ เพิ่นสิมาหักเอาไอ้ใบเจ็ดลินนี่ครับนี่ เฮ็ดเป็นไม้ประดับก็ได้ครับ บ่อยเพิ่นตัดออกพี่น้อง มันเป็นมันงามมันงาม ผมก็เลยเอาไว้ถ้าเบิ่ง เพื่อนะใบเกล็ดลิน ย่ามเอาเข่าขึ้นเล่าครับเพิ่นสิไปไอ้เน็บไปประตูเล่าครับผม ก่อนเอาเข่าขึ้นเล่าถ้ามีที่เอาเข่าขึ้นเล่าขึ้นยุ่งขึ้นสางครับ นี่ต้นเจ็ดลิน เป็นต้นไม้มงคลครับ มีประโยชน์ตอนเอาเขาขึ้นเล่าพี่น้องเทิงสวยงามน้ำย่อยย่ำยางครับ ว่าเป็นหมากมันก็ว่าแม่นนะครับผม มันเป็นฝักเป็นหมาก มันเป็นใบยังสีว่าหูครับ นี่ เป็นใบครับบ่ได้เป็นหมากเลยครับนี่ ใบหยอดสุดท้ายมันนี่ มันสิเป็นพ่วงเป็นหางคือยังหางหมาหางกระรอกครับ พูดนะกล้วยก็ออกปีครับพี่น้อง กำลังออกก็มี ปีกล้วย กล้วยสนีอองหรือกล้วยสวีทอองเพิ่นนี่ล่ะนี่ กล้วยโบราณครับ อันนี้ทนแดดทนฝนครับทนโรคความครับว่าเป็นฮอดโรค โรคว่าใครเป็นปานใดครับ บ่ได้ดูแลปานใดครับว่าถ้าถางป่าออกให้ครับสอดจิงลิงหลดนอนี่ คุณนะ พี่ แนวสิว่ามักนะครับต้นไผ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ว่าท่านได้ตัดอยู่นี่ หันพี่น้อง ปลูกต้นไผ่ล่ะครับผู้ใดว่าท่านได้ปลูกนี่ก็เบิ่งผมเอาพี่น้องเอ้ยมันเอาออกยากๆเด้พี่น้อง มันหก ใบกับโลนลงไอ้สาน้ำครับ ว่าเป็นตาเอาพี่น้องเอ้ย ต้นไผ่นี่ นอก็ขึ้นสากลากมันกินบ่ทันครับกันหลายๆแน่ มันกินบ่ทัน นี่ต้นผักขี้เหล็กครับนี่ เพิ่นก็ว่าพืช ต้นไม้ที่ ลำต้น แกนครับเป็นแกนมันสีดำครับเป็นลายไม่ยุ่งพี่น้อง เป็นพืชนอกกระแสกันนะครับผม ว่าปลูกก็เกิดเองครับ ต้นไอ้ผักขี้เหล็กนี่ต้นขี้เหล็กนี่ นี่ครับเด็ดยอดตัดเข้าไปล้อมเข้าไปครับ ต้นมันสิเป็น ลายคือจังไม่ยุ่งพี่น้อง นี่ดำไอ้ลายงามครับ ถ้าแลกเข้าไปเหลื่อมยุบๆพี่น้อง ต้นผักขี้เหล็กนี่ โอ้ต้นใหญ่มันจงไว้เอาที่ตัดยอดอยู่ครับผมตัดลงมาบ่ใหญ่ครับ อันนี้คือต้นไม้ ต้นไม้สิว่าได้ปลูกนะครับผลพลอยได้พี่น้อง โอ้ ผักกาดเดากับจักมาจากไสครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มาทุกผักมาทุกแนว นี่หน่อไม้ซ่อนขึ้นอีกแล้วพี่น้อง จักสิเฮ็ดจังไดครับต้นไผ่ ต้นกระเดาครับหมากกระเดาต้นกระเดา นี่หน่อไม้ไผ่ไล่พี่น้องเอ้ย ต้นนี้หน่อไม้ไผ่ไล่ครับนี่ นี่ขึ้นคู่สายนี่มันขึ้นมาได้ยังไงวะนี่ อันนี้พวกหน่อไม้ไผ่บงครับไผ่บง สมัยกี้กับจักตอกครับ จักจอกมันเหนียวดีครับว่าเก็บมือย่ามมัดเข่าครับ มัดฟอนเข่าพี่น้อง เที่ยวใส่ไม้บงขันไม้ไผ่สีสุกหรือไม้ไผ่บ้านนะครับเจ็บมือครับพี่น้อง ย่ามมัดเข่าเฮ็ดตอก ซื้อมือว่าได้เฮ็ดเหรอครับผม เพิ่นใส่รถเจียวเทียเดียวเรียบร้อย2 ชั่วโมง เดี๋ยวมาตากเป็นเม็ดเหรอครับ สำหรับไม้ไผ่ ไม้ไผ่สิว่าปรารถนาพี่น้อง ย่ามกินกับแซ่บอยู่หรอครับแต่ว่ากินหนูกับบ่อยาก มื้อนี้ก็สิมีอย่างเดียวเฮ็ดบั้งข้าวหลามพี่น้อง สิพาเฮ็ดบั้งข้าวหลามครับ เห็นไม้ไผ่หลายๆ ล่ะครับผม แต่ว่าไม้บงนี่มันเฮ็ดบั้งข้าวหลามบ่ได้หรอกครับ ไม้บงนี่ ไม้ไผ่สีสุกพู้น ต้นใหญ่ๆ สูงๆ ครับ ไม้ไผ่บ้านพู้นละ มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามครับ อันนี้ก็ต้นปอพานพี่น้อง ปอพาน ปอพานนี่เป็นคือปอสำหรับเฮ็ดหน้าเก้งพี่น้อง มันครับ หนังทองแอก ฟันหนังทองแอกครับ กับปอพานนะครับ มัน นี่ปอพาน เฮ็ดธนู ธนูยิงกับปอพานเนี่ยครับ หน้าเก้งเนี่ยครับ ทนครับพี่น้อง มันก็ปอเขาปลูกนี่แหละนี่ ปอเกิดธรรมชาตินี่ ต้นผักกระเสกกะบ่จักเอิดพี่น้อง มันเกิดเอาเอง ถางนำก็ว่าท่านครับ เพิ่นนี่ก็ตายยากอยู่ครับพี่น้อง ผักกระเสกนี่ พืชตัวนี้ครับ แพร่ไวครับ เกิดสู่ยามพี่น้อง ต้นผักกระเสก บ่มีตายง่ายพี่น้อง ต้นกระถินนั่น ต้นกระถินเนี่ยครับ กระถินกินหมากนี่ละ โอ้ ต้นเจ็ดลิน มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งว่า การทำเกษตรพี่น้อง ปลูกหยังจั่งสิได้กินผลไวครับ บักกล้วยครับ สรุปบักกล้วยครับ บักพร้าว 3 ปีแล้วครับนี่ ต้นนี้ 2 ปีครับ ต้นนี้มาเสริมใหม่ครับ มันตาย มันเหลือต้นเดียวครับ นี่ 3 ปีนี่สิเข้า 4 ปีครับ ต้นนั้น อันนี้ 3 ปีพี่น้องนี่ เอ้ย 2 ปีพี่น้องนี่ ต้นนี้ พี่น้องเห็นไอ้ เห็นบ่ นั่นน่ะ ปลายผมสิเฮ็ดบั้งข้าวหลามพี่น้อง สามยอดนั่นน่ะ มื้อละสิได้เฮ็ดบั้งข้าวหลามครับ นี่ ยอดที่เหลียวเห็นครับ ฟ้าก็ครึมๆ ตกๆ ว่าสิตัดมาตาหนูวานเนี่ยครับ ฝนมันตกครับ พี่นึง มื้อนี้ก็ครึมๆ มันสิได้ตัดบ่ครับ บั้งไม้ไผ่มื้อนี้ ใส่ไม้ไผ่บ้านเฮาเนี่ยครับ ไม้ไผ่สีสุกเฮาเนาะ เป็นป่องเป็นป่องครับ นี่ ต้นลำนี่ มันบ่มีแนวทางที่เฮ็ดหยังแล้วก็เฮ็ดบั้งข้าวหลามกินเท่านั้นแหละครับผม มันหลายโพดต้นไม้ไผ่พี่น้อง บักพร้าวครับเฮาก็สิเป็นหมากครับจับแน่ว่าจับแน่พี่น้อง โอ้ บักพร้าวอะไร อันนี้ต้นเข้าเดิมมันครับเป็นหมากอยู่2 ปีแล้วพี่น้อง บักพร้าวนี่ก็ได้บักมี่นี่หลายโพดครับกินบ่หวาดบ่ไหวต้อยให้ไก่พุ่นครับสุลงมา ยู่ลงมาให้ไก่กินพี่น้องมันหลาย กินบ่หวาดบ่ไหว หมากลำไยก็เป็นอยู่ครับปีนี้บ่ดก พอได้กิน อยู่พัวสองพัวครับ หมากก็ได้การอยู่ครับผมนี่ แต่ว่าต้นกระเสกก็ต้นขี้เหล็กนี่ครับแซงกันขึ้นพี่น้องเลย หมากกระเสกนี่พอตัดถิ่มอยู่ครับต้นขี้เหล็กก็พอเอาไว้อยู่ครับผม ประโยชน์ของมัน สิได้ตัดยอดมันนะครับนี่ ต้นขี้เหล็ก ต้นผักแค่ก็มี ต้นผักแค่ก็มีต้นแดงพี่น้องเลย ต้นแดงว่าหลายปีแล้วครับตีไป4 ปีพี่น้องนี่ ต้นเฮ็ดเสาได้แล้วนี่ต้นแดงนี่ พูดอ่ะ มีแต่ต้นแดงเลยครับนี่ ต้น4 ปี5 ปีครับ ตอนผมมานี่มันซ้ำแขนนี่นะครับนี่ ผมพาเบิ่งต้นแดงพี่น้องนี่ มันบ่ได้ใหญ่นะครับ ต้นผมมานี่ คุณอ่ะ ประมาณ5 ปีครับ นี่ต้นแดง5 ปีพี่น้อง เบิ่งต้นนี่3 ปี4 ปีพี่น้องข้าวเดียว นี่ต้นแดงครับต้นหนึ่ง ซื้อเอียดเลียดได้ครับนี่ โอ้มันขึ้นสูงจนไอ้เสียวไอ้ ไฟโซลาร์เซลล์ลงบ่ได้หรอครับผมมันสูงโอ้ ตีติดแต่น้อยๆครับ ประมาณ5 ปี4 ปี5 ปีครับพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง อันนี้เขาก็เกิดครับ นี่ เบื้องต้นน้อยครับผมจงไว้นี่ นี่ครับ ปีกลัวๆครับมันสิได้ซ้ำนี่ครับ นี่ ล่ำทอแขนนี่ครับนี่ต้นแดงครับ ปีกลัวๆนึงครับนี่ ปีกลัวๆครับ มันสิได้ยาวๆซ้ำนี่นะครับนี่ อันนี้หมากมันโลนครับ เห็นหมากมันโลนผมเลยจงไว้ ต้นดูกันครับต้นดูกับซ้ำกันครับปีกลัวๆครับพี่น้องนี่ มันใหญ่ไว้อยู่ได้ครับปลูกต้นดูต้นแดงครับ ไม่เนื้อแข็งไม่เนื้อแก่นพี่น้องนี่ ต้นแดงพอปลูกเฮือนอยู่ครับผม แนวกินกับว่าจะอืดครับเมืองหมังหุงพี่น้องเอ้ย ลาดฟาดอยู่นี่ เป็นซ่อนกันขึ้นครับปล่อยธรรมศาสตร์ได้ครับเด้อ ปุ๋ยเปื่อยว่าได้ใส่ครับอินทรีย์เฉพาะอินทรีย์ล้วนๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้หัวซ่ามันครับหมากมันซ้ำนี่ละ พูดย่อยย้ำยาง กันสิตำกับไก่ตำหมดแล้วครับผม ว่าเรื่องบัก บักนัดครับบักนัดกับปลูกพี่น้อง แนวอยู่แนวกินกับปลูกไปบ่แล้วนี่ ผมบ่ได้ถางเอาครับนี่มีแต่ต้นบักนัด บักนัดนี่มี3สายพันธุ์ครับอยู่ในนี่3สายพันธุ์บักสีกกินตาก็มีพี่น้อง ปลูกปนเปกันจักอันไหนสีกกินตาบ่กินตา <laughs> แต่ว่าสิได้ย้ายไหมครับผม มันอยู่ในห่มอยู่ในป่าโพด ผมสิย้ายไปปลูกเดินหุ่นมอง ไอ้มองเดินมั่นผมมันขาดทุนหุ่นละ อันนี้ก็ต้นมะกอกครับพี่น้องนี่ นี่ต้นมะกอก ต้นกอกต้นหัวคาครับต้นมะคา เพศขันเอิกเอิกเอกเอกทั้งหลังเนี่ยครับ200ก็ตัวเหลืออยู่ประมาณ17ตัวพี่น้อง สัตว์เลี้ยงเพิ่นเขามาครับมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย ประชากรลดลงหวบหาภายใน เครื่องปีครับ หมาเพิ่นครับเพิ่นเอามาเลี้ยง บ่ได้ว่าซ่ามันหิวเหี่ยวหิวหยังมันหากินไก่พี่น้อง ไข่ตัวครับมันมีได้ขันอยู่ มืออยู่มันก็บ่กินครับมือลอยไปมันก็หูจักคือหยังนี่ หูจักคักหูจักแน่ครับหมาเนี่ยหมากินไก่นี่ เหลือบ่หลายแล้วครับ กำลังยิงยางสติ๊กใส่อยู่พี่น้อง คันถือยางสติ๊กก็เศร้ามาวนจักข้าวหนึ่งครับก็ลอยๆอยู่ดอกอันนี้ต้นโมกครับพี่น้อง ต้นโมกที่เพิ่นเฮ็ดหัวพินนะครับผม เอาไปแกะสลักเป็นหัวพญานาคครับนี่ ไม้โมกไม้โมกซื้อเอียดเดียดอยู่ครับนี่เป็นยางนะครับเด้อ แต่สมัยน้อยๆก็เอายางเนี่ยนะครับมาสักลายครับพี่น้อง เขียนเป็นรูปนั่นรูปนี่เอาขีดถ่านไฟตำดีๆครับแหลกๆมาท่าโลดครับ นี่ยางมูกนี่ครับยางมูก การใส่ยางมูก มาสักลายครับพี่น้อง ลบกับ3 มือ 4 มือหัวได้ครับมันบ่ลบง่ายเด้อยางมูกก็ได้ ถูออกคือขี้ไข่นั่นยังออก อันนี้ก็ต้นอีกระพุกครับ นี่ต้นอีกระพุกนี่ ต้นใหญ่มันไอเป็นดอกแล้วครับมันเหี่ยวลงแล้ว อันนี้อีกระพุก อีกระพุกผิวสีเป็นกระตูกระเตาครับ เป็นอีกระพุกขี่ข้างขาก กองไม้นี่กินเห็ดครับพี่น้อง มาพอมาบ่พอครับมันเน่าก้อนเนี่ยนี่นะ เห็ดขอนขาว อันนี้ก็ต้นแดงนะครับเด้อ ต้นแดง 2-3 ปี ใหญ่เลยครับใหญ่ไว้ ย่ำหมากมันแตกครับนี่หมากมันสิแตกออกนี่สิครับนี่มีเปลือกมันนี่ นี่ หมากเก่ามันนี่กองเก่งเพ่งอยู่นี่ งานนั้นสิแตกเปิ้งปังเปิ้งปังปานยิงปืนเลยนะครับ อันนี้ก็ต้นติ้วครับผม นี่ต้นติ้วนี่ ต้นติ้วมนต้นติ้วขาวนะครับยอดมุกๆอยู่ครับนี่ นะ แกงใส่ปลาใส่ ต้มปลาพี่น้องมันสิสมปุยรวย ต้นติ้วนี่ก็ต้นแดงครับต้นหนึ่งนี่ นี่ซื้อเอียดเลียดอยู่ครับ น้ำแรงนะครับน้ำแดงได้กินไหน แง่ไข่มดแดงครับกินว่าหวาดว่าไว้พี่น้อง มันอยู่น้ำต้นแดงต้นม่วงนี่ครับนี่ พากันแย่กันที่ว่าทำไปไกลเลยครับ น้ำแรงอาหารการกินก็ได้ น้ำนี่ก็กินตำบักหุ่งนะครับ กินตำบักหุ่งกินกล้วยสุกไปหั่นละครับ น้ำนี่ต้นหนึ่งนี่ ปลูกถิ่มไว้ซื้อครับนี่ ก็เป็นหมากอูปูอีปีจักพันใดเป็นพันใดพี่น้องเอ้ย คันสิอยากตำอยากสุก ตำนี่เบื่อแล้วครับผมอยากสุกพี่น้องบาดนี้ เสียหาแต่ความสุขแล้วครับมากินบาดนี้ ต้นม่วงก็เสียวออกแล้วครับ มันงำ ขันบ่ออกก็หาพันธุ์ใหม่มาเสียบครับ นี่หาพันธุ์ แซ่บๆมาปลูก อันนี้ก็จักต้นเอียงงูครับนี่ดอกงามๆครับไข่ๆดอกกระเจียวนี่บ่แม่นครับเป็นหวานเอียงงูนี่ครับนี่หลายครับอยู่นำผมนี่ต้นอันนี้ เกิด ต้นคากับสูงใหญ่ครับต้นคาคุณอ่ะเป็นหมากแล้วพี่น้อง พวกคาสมุนไพร นี่ต้นหนึ่งครับพี่น้องแนวอยู่แนวกิน ผมสั่งมาปลูกครับสองต้นเหลือต้นเดียวครับ เนี่ย ต้นลิ้นจีนครพนมครับ นี่ลิ้นจีนี่ แต่ว่าสู่แมงค่อมมาเลยครับแมงค่อมกินใบสอยเบิดพี่น้อง มันหย่อกินเลยเด้ครับสอยเบิดนี่ผมว่าท่านเดี๋ยวเอายาขาแมลงใส่เพิ่นนี่ ท่านเดี๋ยวเอายาขาแมลงใส่ให้อยู่ครับ คุณนะเครือ กับท่าวิทัวทีบ หลังจากไอ้ ลิ้นจีกับมีเผือกข่าด้วยครับเด้อ เผือกข่าจีนนี่ครับนี่ เหมือนมันข่าด้วยครับเผือกข่าครับหัวเผือกข่าครับ เป็นหัวขาวๆพี่น้อง หนึ่งกินแซ่บๆครับผม นี่ใบมันเป็นสีครับ เผือกข่าจีนพี่น้อง อันนี้ก็มีน้ำมูเขาอยู่ครับ ของโบราณอยู่ครับนี่ เผือกข่านี่ อันนี้ก็เป็นคาครับผม คล้ายๆกันกับคาครับคล้ายๆกับใบคาไอ้คา ไอ้อยู่หัวนี่ก็สิแม่นไอ้ หน่อไม้ไผ่ไร่พี่น้อง นี่ เบิ่งไอ้หน่อไม้ไผ่ไร่เป็นพุ่มอยู่นี่ ต้นกล้วยกับ ปลูกมากพี่น้องซ้อนขึ้นก็ไม่ได้นอขึ้น ปลูกเทียเดียว ปิดจอบเลยครับต้นกล้วยนี่ปลูกเทียเดียวได้ครับเด้อมันสิแซงกันเบิ่งตัวอย่างนี่ครับผม นี่เงาหนึ่ง พี่น้องเบิ่งเอาว่ามันสิงามซ้ำใดนี่ กำลังแท่งท่อนแท่นแมนขึ้นนะครับนี่ ผู้เป็นหมากก็เป็นครับ ผู้เป็นหน่วยเป็นหมากครับ นี่เสียงไว้อยู่นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ นะ ใบกล้วยมันปกอยู่ครับ ก็เลยได้ขาต้นไผ่ทิมพี่น้อง นี่ขาต้นไผ่ทิม ไผ่สีสูงครับนี่พูดนะล่ำมันหน่อยๆได้ครับนี่ ล่ำบางใหญ่เลยนี่ ไม่ไผ่บ้านนี่ พูดนะ ได้ขาทิมอันนี้ของเพิ่นเนาะครับนี่ หนาอือตึบนี่ ผมว่าขาทิมบางเทียวพูดนะ เนี่ย รับไม่ไผ่สีสุกพี่น้อง อันนี้ตัวสำคัญครับเบิ้งนอมันขึ้นหน้าพี่น้องตัดไปว่างหันก็ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย นี่หน่อไม้ไผ่บ้านครับ กับพุ่นปลาผักหวานนะครับเนี่ย ปลาผักหวานกับผักติ๋วผัก บักเขียบพี่น้อง อันนั้นก็ต้นมะแง้วครับพี่น้อง นี่ต้นมะแง้วเดี๋ยวผมจัดการเฮ็ดพันธุ์ไว้ครับ จาก30ต้นก็พอครับเบาหลาย ไปขยายพันธุ์พี่น้อง อันนี้ก็ต้นคูนครับ ต้นคูนหรือต้นพฤกษ์ บ่ฮู้ว่าต้นหยังราชพฤกษ์วะ บ่แน่ใจครับ ภาษาไทยเพิ่นต้นคูนครับ นี่ต้นคูน มันอยากทายย่อนแสงอยากเป็นลำดับเลยครับเด้อ อันนี้ต้นบักทุเรียนครับเฮ็ดแก่แด่นี่ครับพี่น้องนี่ปีที่2ครับปีที่3พี่น้อง ยอดเป็นทูบครับยอดทูบพี่น้อง นี่ ใหญ่ขึ้นมามันก็เป็นทูบ ยอดมันตายพี่น้อง พอสีใหญ่แน่มันก็ไอเป็นยอด มันเป็นยอดไอ้ นี่ครับ ยอดตาย เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาล่องมือครับ เพิ่นว่ามันสัดขึ้นดีๆสิมาล่องมือ แนวอยู่แนวกิน อ้าวมีหอดแง่ครับแลนอยู่รอบนี้ บ่แง่กับขี้โก้ครับ เห็ดปวกนะครับเด้อเห็ดปวกอยู่แถวแดนนี่ครับ แต่เก่ามันเกิดครับ เกิดเต็มอยู่แล้วนี่ มื้อนี้บ่เกิดอีกบ่ ลำนี่เป็นลำหน่อไม้ไล่ครับหน่อไม้ไล่ นี่ มันเกิดหน่อไม้ไล่ เกิดเป็นแหนงเป็นนอขึ้นครับ หน่อไม้ไล่นี่ พี่น้องอยากได้ต้น บังลมนะครับเด้อ ลมบ่เข่าอิหยังบ่เข่า กันนั่นกันนี่พี่น้อง <laughs> บังเป็นม่านบังตาก็ได้พี่น้อง นี่ต้องต้นนี่พี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ นี่ ต้น เอ้ยเขาเอิ้นต้นหยังเนาะ ต้นมะเข่าพี่น้อง <laughs> เพราะว่ายอดมันแซ่บๆเด้อคือนะ ต้นมะเข่าเด้อพี่น้องเด้อว่านภูเขาเด้อนี่ ต้นมีสองต้นสามต้นนะครับนี่ผมพาไปเบิ่งเงามัน นี่ ยอดมันนี่ครับยอดบักต้นบักเขานี่ ฟักข้าวนะคือเขาว่านี่ นี่นะครับต้นฟักเขา พูดนะ เขาก็ว่ายอดมันน่ะกินแซ่บ ลวกอยู่เที่ยนึงก็แซ่บอยู่ดอกว่า <laughs> ก็พอกินอยู่ครับผมไข่ก็ไอ้ทำกันแล้วครับยอดตำนิ่นพี่น้อง ตำลึงหรือตำนิ่นนี่ละ เงามันนะครับเด้อนี่เงาบักฟัก นี่มีต้นเดียวเด้อครับนี่ เงาบักฟักนี่ นี่ เงาบักฟักมีต้นเดียวนี่ละ พี่น้องว่ามันคือไปยังไงมันพูดนะพูดนะพูดนะ เลื่อยขึ้นมาหอดพี่น้อง นี่ ต้นเดียวนะครับนี่มันแตกงาออกแตกพัวออก พี่น้องอยากเอาไปบังร่มหรือว่าเอาไปบังเป็นม่านบังก็ได้ครับตัดให้มันสวยๆงามๆครับ ให้มันเท้าไปก็ได้ครับอ้อมเป็นกำแพงก็ได้ครับ พืชตัวนี้เป็นพืชที่เฮ็ดสร้างกำแพงได้ดีครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งว่าร่มสิเขาวะนี่ หนาอึบตึบเลยนี่ พูดนะ หมักมี่กำลังเป็นหมากครับ อันนี้เป็นหมักตูมพี่น้องหมักตูมนี่ หมักตูมกะ เขาก็ตัดต้นไม้ออกจากมันครับ จักสิเป็นหมากย่ำใดครับผมมาอยู่นี่3 ปีแล้วบ่ท่านมีวีแววอยู่นี่บักตูม แต่ว่าลำไยเป็นหมากแล้วครับการได้ผล ฮะ มื้อนี้ครับมื้อนี้สิตัดต้นไผ่แล้วครับนี่เดี๋ยวเห็นอยู่พี่น้องเดี๋ยวเห็นว่านี่3ยอด สิเฮ็ดบังขลามนะครับมื้อนี้ ลาพี่น้องไปเตรียมอุปกรณ์เฮ็ดไอ เฮ็ดไอแนวไอกอกบังขลามกันครับ วัสดุเฮ็ดบังไอเฮ็ดอันนี้เขานะครับผสมเขากัน เขาเอื้อนนี่ เกินเขากอกกระบอกมันนี่ละ